ถ่ายรูปก่อน
โอ้โหอย่างสวย ก้าวเอ๋ย
เนี่ยสนามสนามหนึ่งตก
โอ้ โอ้โหรีเจอตัวใหญ่ เจ็บไหมลูก
ประตูคืน เดี๋ยวไม่เล่นเดี๋ยว อืม ติดลมนะไม่ได้
ยังอื้อหือ ไม่โดนก็ไม่โดน
ย้อนหลัง
โอ้ยร้อน สวยว่ะปื้มเรียบร้อย
โอ้ โห เข้า
ดีใจหน่อยเลย
วิทยายิงนั่งนี่
ดีใจ ปื้มปื้ม
มองทำลายจังหวะเลย
อะไรกันได้ไหม
เมื่อกี้ปื้มเยอะ ยังไม่ถึงเลยบอลไหนอ๋อ
อยาก เอานิวมึงไม่มา
เนาะ
เอานิวไม่ฝากอะไรมา
อืม ป้าไม่ร้อนมากเลย
อืม
จะเป็นลม
กินเย็นๆกันนะ เดี๋ยวเอาร่มมา
อืม ไอ้ซันเหรอวะ อยู่ปะ
อยู่ตรงใหญ่ ใครยิงอ่ะ
ใครเอ้ายิงเดียวเหรอใครอะ
เปิมยิงยัง ไอลี่
<laughs>
เปิมไปดิ เปิมเออคุณทีเดียวอืม
สวยว่าโห บอลให้แล้ว
บอลแรกบอลแรก
เพิ่งเห็น
พอคัตแบ็กมาแล้วอยู่ใคร
เล็ก
แล้ว
เมียว
เอาแล้ว
เมียวลูก
อืม ปึ้ม
ใครวะ
อเล็กยิงเฮ้ย
เล็กเอา ไปไหนอะ
เรียบร้อยเลยตอนนี้เอ้า
งงแล้วมองไม่เห็นบอล
ไม่เห็นแล้ว
ยังไม่เข้าอีกน่าจะเข้าแล้วโรงเรียน
โอ้ย มืด เท่าไหร่
หลายสูตรแล้วนะเนี่ยเนาะ
เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดลูก เจ็ดแต่เมื่อกี้ยิงลูก
เมื่อกี้ก็สามแล้วนะเนี่ย
ครึ่ง ครึ่งแรกน่าจะหก
เอาอีกแล้วเนี่ยได้อีกแล้วเนี่ย
ครึ่งแรกน่าจะรอดมาหก
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อนึกว่าอะไร
อันนี้เราได้สามแล้วไม่ใช่เหรอ
ปื้ม
แบบนี้สามแล้วนะ
ครึ่งหลังอะนะ
อืม
เมื่อรอดไปสามเหรอ
สามแล้ว
ไม่รู้ก็
เพิ่งไปเดิน
ฮารี่ได้สอง
เก้ายิงลูกแรก
ไปซื้อนี่มามาสามลูกอะ
ฮารี่ได้สองอ่ะปื้มลูกนึง
เปิดมาเก้าก็ยิงแล้วครึ่งสนามเข้า
เก้า
เก้าลูก
ฮารี่แล้วก็ปื้มสามลูกแล้ว
มาเก้าลูก
เมื่อกี้ฮารี่อีกแล้วสี่แล้วจ้ะ
สี่ป่ะทำฮารี่ได้อีกลูกก็สี่
นี่ฮารี่ยิงอยู่นะน่าจะไปไกลอยู่มันก็อย่าดู มันยังอยู่นะยังมีตัวยิง
โอ้ยิงได้ทุกตัวเลยเนี่ย ตอนนี้รอเล็กยิงเนี่ย
ปื้มยิง อืมเนี่ยปื้มไปยิงแล้ว
มีเอามีเอา
นี่หลอกทีแล้วยิงเลย
เลี้ยว
สวยแล้วเนี่ย
อืม
คุณ
เฮ้ย
กลาง อเล็ก
วิ่งมาดิ เออไม่ยิงนะเมื่อกี้
เซรู้ปะกลางนั้นน่ะ
บอลตอนโกมันใหญ่ยิงได้เลย
สีสีทรงสีทรง
สียิง
ซ้ำซ้ำเอา
เอาละปืน เอาทุ่มให้เพื่อนเลยทุ่มให้เพื่อนเลยใครทุ่มก็ได้อันเนี้ยเนี่ยเก้าอ่ะ ตบตบเลย ไม่ไหววะ
นิ่งเกิน
เออหาบอลอยู่
โดนตูด
นี่นะ
ไป น้องคุณไปลูก
คุณไปดิไปไว
ไม่โดนประกบอ่ะ อย่าให้ผ่าน เออ ช่วยกัน
โอ้โหทีนี้ก็
เข้าซ้ายด้วย เจ๊ก
เจ็บเขาวิ่งไวจริงๆ
ไวจัด
ซ้ายอยู่ข้างไหนวะเนี่ย ข้างนู้นนะ
อืม
ถึงว่าลูกวิ่งไปทางนู้นนี้
โอ้โหนี่ส่งส่งคุณหน่อยส่งคุณหน่อย
ปึ้ง
ขวาด้วย
ยิงขวา
ไม่ยิงแล้วอันนี้ ดอกปลายเท้าเข้าเลยนะน่ะแทกปลายเท้า
อืมอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยชอบ
อ่า
เล่นอย่างเงี้ย
ไม่ต้องตื้มตั้มอะนะ
ใช่ยิงแคบแล้วอ่ะก็ส่งอย่างเงี้ย
ปลายเท้าต่อเข้าเลยนะ
แบ่งกัน
ไม่ต้องแรงมาก
เนี่ยอย่างเงี้ยนะถูกอย่างเงี้ยเล่นฉลาด
เนี่ยเล่นฉลาด อ่า
ดีมาก
ไม่ต้องหวังเตะแรงอย่างเดียว
แต่ถ้าเพื่อนส่งอย่างเงี้ยโอกาสเป็นประตูเยอะนะ
ใช่ จังหวะกระแทกเข้ามันมีเยอะกว่าสูง
ใช่ เฮ้ย
<laughs>
เราจริงว่ะ
เพราะมันก็กะว่าเราเตะแรงอยู่แล้ว
เนี่ยเนี่ย
ได้แล้วลูกโอ
เนี่ยเห็นไหม
คอสมาอย่างเงี้ยสวย
้
อ่าดักอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ยี่สิบยัง
เน่ ไปจริง
ส่งให้น้องคุณ
ส่งไอ้ส่ง เน่
อืม <laughs> ไม่เหมือนกัน ก็
พูดดังเดี๋ยวเขาว่าเยอะเย้ยค่ะ
<laughs> ไม่ บอกให้ส่ง อุ้ยแสบตาเลยน้ำ
เราก็แข่งแค่แมตช์เดียวใช่ไหม
อีกแมตช์หนึ่งค่ะเหลืออีกแมตช์
ใช่เจ้าภาพนะ
เออเหลือเหลือเจ้าภาพอีกแมตช์
ปั่นน้องคูณมั่ง
อื
อเล่
ม
อเล่ ปั่นคูณ ให้น้องคูณยิงบ้าง
<laughs> ส่งส่งกันลูก <laughs>
ปั้นเพื่อนหน่อยปั้นเพื่อนหน่อย ตีปั้นเพื่อนด้วย เออ
อืมปั้นเพื่อน
โอ้ทางยิงได้
อเล็กมันขึ้นสูงขึ้นเลย
จริงอยากเห็นแบบเรามาไม่เยอะน้อยเอาชุดบีเราลงเนี่ยน่าจะสนุก ใจเย็นนะลูก
ไอเบิร์ดเล่นสูงหรือเปล่า
ให้เขาสักลูกเหยหนึ่ง
มีโอกาส
อย่าแตะยาวเลยลูกเอ้
โอ้โหมึงเปิดให้เพื่อนอะไรของมันวะ
ยโอ้โห เบากว่านี้ลูก
น้องโอนมองบอลไม่มาทางนี้ว่ะ
โอ้โหเก้านาที โอ้ยป้าแม่จะไม่ไหวอะ
เหลือกี่นาที
เพิ่งตอนนี้ประมาณจะสิบแล้วค่ะเหลือห้านาที
ร้อน
ร้อนมาก แล้วเสื้อแบบดำด้วยอ่ะไม่เป็นไรค่ะย่าไม่เป็นไร
กินเย็นๆก่อน นี่ไง ดับเย็นก่อน
อืม
น้องคูณไปข้างหน้าดิ
แล้วคุณไปแล้ว
เอายิงก็ยิงวะ ไปได้อีกลูก
ไปได้อีก แตะมาขวาเนี่ย ริมเส้นนี้แล้วมัน
แล้วลมยาเนี่ย
โอ้ยร้อนจังเลย
ไม่ร้อนนะไม่หิว
โปดักแล้วโป สี่คูณสี่คูณคูณ
<laughs>
อ๋อโปได้
นี่ไงมาแล้ว
โปได้ยิงเหรอ
ซีมันก็สนัดซ้ายไง
โปยิงยัง
ยิงแล้วยิงแล้วเอ้ยยิงมาวะ
ยิงยัง
ไม่รู้อะ
นั่นแหละ ออกซ้ายออกขวาเลย
เฮ้ยโดนบอลแล้ว
พี่เฮงเฮประตูนะประตูได้ละ
สวยว่ะ
ไปไป
ไปสิลูกคุณ
ให้น้องคุณยิงไงให้น้องคุณปั่น
แข็งแข็งไว้ไปยิง อยากจะแข็งแข็งไว้
ใครยิง
ตี ตี
น้องคุณไม่ยิง
ไงส่งให้สีส่งยิงเลยเปลี่ยนสองจุด
ให้ลูกเขาลอง
เออคุณ
ปล่อยปล่อยหนึ่ง
เปลี่ยนสองจุด
ปล่อย
สองจุด
ไม่รู้หนึ่งเด็กไม่รู้เดี๋ยวไม่เข้า
ยิงใส่ก็เต็มแล้ว
ขุดดินเดี๋ยวขุดดินโชว์
ไม่หนึ่งดูมือมาแล้ว มันเก่ง
อืม
โอ้โหเงาพังเลยเหรอวะ
ยังบอกว่า
นี่ไงเก่ง
นั่นแหละ
นี่ไงเก่ง
มันไม่ค่อยมั่นใจยิงพวกเนี้ย เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เอ้
เอาว่ะ
ย
เอาเฮ้ยรีบด้วยเป็นไงวะเอาแล้ว
ว้ากลัวลูกนี้แหละ
อันนี้เราเชียร์ประตูเราอย่างเดียวเลย
เอ้ยเอ้ยซีมันแข็งแรงอะดูดิฮะ เออ
แหวก
ให้ลูกเออ
น้อง
คุณใส่ได้ลูกคุณ
ส่งให้โป <laughs> ปัด
เฮ้ยเราเราเรา
บอลอยู่นี่
ซอกซอก ซอกซอก โอ้เสียวลูก ไม่ยิงเสาโน้นอ่ะ
ไม่ส่งโปรเจกต์ล่ะ
เออโล่งๆแล้วน่ะ ซีซีดูซ้ายขวาซ้ายขวาดูดีๆส่ง
ส่งให้โป ส่งให้โป
ที่ไม่หักข้อก็ได้นั่นน่ะ
ดู อะไร อยากให้ส่งให้ไหลให้โปร
คู่ต่อ
เออ
เพราะว่ามันยิงเยอะแล้ว
สนามสองเป็นคู่ที่หก
แบ่งกัน
เรียกกำลังใจเพื่อนบ้าง
ยี่สิบสามปี
อุ้ยตอนนี้เหงื่อเข้าลูกตาแสบตามาก
ส่งไหมเดี๋ยวดูรีบส่งไหมไม่ส่งเฮ้ย เฮ้ยเข้าแล้ว
<laughs>
ส่งยากถ้าลูกอย่างเงี้ยส่ง
มั่นใจอะเออเด็กมัน ไม่โตเลยจบได้ก็
ส่งได้จริงเลื้อยไปอีกเยอะๆเลยเลื้อยไปแบบ
สวย
ไหลเพื่อนยิงได้เลย
เฮ้ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยเท่าไหร่แล้ว
ไม่นับเลยไม่
เยอะแล้ว
ยี่สิบกว่าแล้วมั้ง
เจ็ดเจ็ดสิบห้า
ใจเย็นนะ
อย่างเงี้ยเขาจะไม่เชิญพวกมึงไปเล่นแล้วที่อื่นนะ มึงยิงกันแบบนี้โอ้โห เฮ้ยอย่ารีโดนหลอก เฮ้ยอย่ารีโดนแต่แล้วด่าว่ะ
มือมืออย่ามือลูกตรง
เออรีบสวยแล้วเตะทิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย้
เฮ้ยเฮ้ยเหลือโปรอีกคนนึง สี่
อ๋อหมดพอดี
อ้าวโปรยังไม่ได้ยิง้เลย
โอ สุดยอดเฮ้ยยิงแล้วมั้งยิง
โปรยิงยัง
เหมือนยิงแล้วมั้งไม่รู้
ไม่ทันแล้วหมดแล้ว
แมตช์หน้าแมตช์หน้า
คู่ต่อไปสนามหนึ่งเก้าปีครับ
โค้ชเขาอยู่ไหนโค้ชเขาอยู่ไหน
เก้าสองคนครับ
ก็มันจับตอนยิงไม่ได้ไม่ทัน
อืมหนุน น่าจะไม่
อืม
เก่งมากลูก ให้กำลังใจเพื่อนลูกจับมือเพื่อนนะลูก
เพื่อนที่เก้าจับ
<laughs>